สวัสดียามเย็นค่ะ พบกับ Lucky นักสร้างสุขนะคะ วันนี้ Lucky ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของคนที่กำลังทำอะไรผิดพลาดในการทำงานอยู่ แล้วรู้สึกแย่กับตัวเอง แล้วเราจะมีวิธีทำอย่างไรให้เรารู้สึกดีขึ้น และถ้าคุณกำลังเป็นคนคนนั้นอยู่นะคะ คลิปนี้จะทำให้คุณสบายใจขึ้นค่ะ ฟังคลิปให้จบนะคะ คนที่ทำงานผิดพลาดเนี่ยแสดงว่าอะไรคะ แสดงว่า ก็เราไม่ต้องอยู่เฉยไงคะ ถ้าคุณไม่อยากทำอะไรผิดพลาด คุณก็ไปนอนอยู่บ้านสิไม่ต้องทำอะไร ดังนั้นหากคุณลุกขึ้นมาทำอะไรก็ตาม และมันเกิดสิ่งที่ผิดพลาดขึ้น แสดงว่าคุณเป็นคนปกติ และคุณกำลังจะเป็นคนที่สามารถพัฒนาและประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นดีใจได้เลยค่ะ ถ้าคุณลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณก็ต้องผิดพลาดอย่างแน่นอนนะคะ และเราก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น แล้วก็พัฒนาซะ อย่างเช่น ถ้าคุณ ทำงานผิดพลาดในวันนั้นลูกค้า หัวเสียมาก คุณไม่สามารถบริการลูกค้าได้ทันลูกค้าก็ด่าว่าคุณแถมลุกเข้าไปหาผู้จัดการ แล้วก็จะเอาเรื่องเอาราว แต่ผู้จัดการก็เคลียร์ให้ได้และเรียกคุณไปว่า มันเกิดอะไรขึ้น คุณก็อธิบายให้ผู้จัดการฟัง และหากคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้าย คุณก็จะรู้สึกว่าโอ้ยฉันแย่มากเลย ฉัน เป็นทุกอย่างมันเกิดขึ้น เพราะว่าฉันไม่แก้ไขปัญหา ที่มันเกิดขึ้นมันเลยทำให้การบริการล่าช้าไป แล้วฉันคงจะไม่ได้ประเมินขั้น และสิ่งเหล่านี้มันส่งผลทำให้คุณไม่มีความสุขกลับไปบ้าน คุณก็อารมณ์เสียกับครอบครัว เหมือนทุกด้านของคุณแย่ไปหมดเลยนะคะ แล้วคุณก็คิดว่าแล้วพรุ่งนี้มันจะเกิดขึ้นอีกไหมคุณก็เกิดความกลัว แล้วก็ไม่อยากมาทำงาน แต่ถ้าหากเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ คุณก็จะมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องดูจากสาเหตุที่แท้จริงจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดจากคุณคนเดียว มันเกิดจากระบบคอมพิวเตอร์ที่ขัดข้อง และเราควรที่จะพูดคุยกันว่าหากเกิดระบบคอมพิวเตอร์ขัดข้องขึ้นอีก เราจะมีวิธีรับมืออย่างไรในทีมงาน เพื่อให้บริการรวดเร็วขึ้น ดังนั้นวันนี้มันดีมากเลยนะที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทำให้เรารู้ว่าเราต้องแก้ไขอย่างไร และพรุ่งนี้ถ้ามันเกิดขึ้นอีกเราจะแก้ไขได้ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียว บางครั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่เสถียรมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ เพียงแค่เรารู้วิธีในการจัดการ เห็นไหมคะ มุมมองก็ต่างกันแล้ว แล้วก็ เขาก็จะมองว่า ถึงวันนี้ระบบ ต่างๆ มันจะไม่สามารถที่จะบริการลูกค้าได้ทัน แต่ในเรื่องของจุดอื่นเนี่ยมันก็ไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเลย คุณก็จะ